ที่บ้านนาของป้าค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยนะคะ ข้างล่างนะคะ เห็นไหมขอบฟ้าข้างล่างนะคะ สีเป็นสี ฟ้านะคะ เป็นสีฟ้าเข้มนะคะ หรือเป็นสีน้ำเงินเลยนะคะ ข้างบนนะคะเห็นไหมคะ เป็นเมฆครึ้มนะคะ ข้างล่างนะคะ ป้าขออภัยด้วยนะคะ เสียดายที่ มันบังด้วยทิวของ ต้นยูคานะคะต้นยูคาลิปตัสนะคะเห็นไหมคะ มันเป็นอะไรที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา ให้เราได้เห็นนะคะ แล้วก็เหมือนฝนจะตกนะคะท่านผู้ชมนะคะ เห็นไหมคะ มืดครึ้มมาเลยนะคะข้างบนนะคะ แล้วก็ไล่ลงมานะคะที่ ทิวต้นยูคานะคะบังอยู่นะคะจะเห็นข้างหลังนะคะ ข้างหลังต้นทิว ป่าของต้นยูคานะคะ จะเห็นเป็น ท้องฟ้าขอบฟ้านะคะ สีฟ้า ตรง เหมือนภาพวาดเลยนะคะ ตรงเป็น ทิวตรงเลยนะคะ เป็นระเบียบนะคะ <chuckles> เหมือนบรรทัดเลยนะคะป้าแม้ง ก็อยาก แบ่งปันความสวยงามของธรรมชาตินี้ให้ ท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะคะอัลมอนด์ก็ สำรวจนะคะ พืชผักของป้า <chuckles> นะคะคาดว่าที่บ้านนาของป้านะคะคาดว่าน่าจะไม่นานนะคะฝนน่าจะตกนะคะ ดูอัลมอนด์เขาเห็นตัวอะไรไม่ทราบนะคะ ดู ลมเริ่มมาแล้วนะคะ ลมเริ่มพัดแรงเลยนะคะ ป้าชอบหลงใหลธรรมชาติแบบนี้มากเลย ดูข้างบนนะคะท้องฟ้านะคะ ดูข้างบนของฟ้านะคะทิว ต้นยูคาลิปตัสนะคะที่ ลมพัดปลิวไสวเลยนะคะ ไปมานะคะแล้วก็ข้างล่างเป็นทิวขอบฟ้าสีครามหรือเปล่านะคะ <chuckles> เห็นไหมคะ สวยงามมากนะคะ อันนี้ฝีมือธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะเริ่มพัดแรงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ลมนะคะ ป้าก็ได้แต่หวังว่าจะพัดเอาฝนมา ด้วยนะคะ ขอให้ ฝนตกด้วยเถิดนะคะ ต้นข้าวรออยู่นะคะ ดู ที่ ก็ขอขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ ก็ ป้าแม้งก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมป้าก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะลมเริ่มแรงแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ